สวัสดีทุกๆคนนะครับ ในวันนี้เราก็กลับมาเจอกันกับผมอีกครั้งหนึ่งกันในเกม BleachBraveSouls นะครับ ในวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวตัวละครอย่างอิชิมารุงินนะครับ เป็นตัวละครที่สายโจมตีปกติที่มีการโจมตีปกติที่ดูดีมากๆเลยนะครับสำหรับงินเนาะ
立ちの目はないで。
ก็เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลของเขาก่อนเนาะสำหรับงินนะครับเขาเป็นเผ่ายมทูตนะครับเขาเป็นตัวละครสีม่วงเป็นตัวละครโจมตีปกตินะครับเน้น ATK เป็นหลัก ATK ที่เลเวล200 ของเขาอยู่ที่ 792 หน่วยเลยเป็นผู้สังหารหัวหน้าหน่วย นะครับก็ ตีหัวหน้าหน่วยแรงขึ้นแน่นอนเขาตีบอสนะครับตัวนี้เนี่ยจะเก่งมากเลยในการตีกิวนะครับ คัมภีร์ที่ผมแนะนำขึ้นต้นด้วย ATK ตามด้วยคีแล้วก็ปิดท้ายด้วย ATK นะครับส่วนลิงก์ของเขาเนี่ยเพิ่มความเสียหายโจมตีปกติ 20% เท่านั้นเนาะก็น่าเสียดายไปนิดหนึ่งผมอยากได้แบบอาบิรามะเลยอ่ะบวก 30% แต่เขาให้มา 20 ก็ตามนั้นนะครับ อุปกรณ์ที่ผมใช้นะครับผมก็จะใช้เป็นดาบไม้แชปปี้แล้วก็เหยื่อล่อฮอลโลนะครับ คนที่จะเล่นยินก็แนะนำให้ใส่ อุปกรณ์ที่บวกความเสียหายโจมตีปกติที่บวก ATK ไปนะครับแชปปี้กระต่ายทองอะไรพวกนี้ใส่มาได้เลยนะครับให้มันตีแรงขึ้นเนาะไม่ต้องไปใส่เป็ดนะ <laughs> ใส่พวกบวกโจมตีปกติมานะครับจะเหมาะกับยินมากเลย ลิงก์ที่ผมแนะนำนะครับก็ลิงก์บวกความเสียหายโจมตีปกตินั่นแหละนะครับใส่มาเลยผมก็จะใส่เป็น 25% 3 อันนะครับเน้นแรงๆไปเลย มาดูในเรื่องของ รูปแบบการโจมตีของยินนะครับจะเห็นได้ว่าเป็นรูปแบบการโจมตีสีน้ำเงินแน่นอนเขาตีไก่นะครับเขาตีไก่เนี่ยเขาใช้ดาบแทงแบบไกลๆเลยแล้วก็จะมีลูกพิษนะครับเมื่ออีกฝ่ายเจอตีจะมีโอกาสติดพิษนะครับทุก skill เลยถึง skill 3 skill 2 skill 1และการโจมตีปกติมีโอกาสทำให้ศัตรูที่โดนโจมตีติดพิษได้ ส่วนถ้าไม่ตายนะครับทำให้อีกฝ่ายติดพิษแน่นอน 100% และก็มีโอกาสที่จะติดตายด้วยนะครับแต่ว่าเล็กน้อยนะครับโดนทีเดียวตายเลยแต่ว่ามีโอกาสเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ skill passive ที่เขาได้รับนะครับไม่ติดเหน็บชาแน่นอน 100% คือคุณไปยืนแช่บ่อสายฟ้าได้เลยนะครับบ่อสายฟ้าเนี่ยมันจะอยู่ในดันกิวหัวหน้าหน่วยระยะไกล นะครับแล้วก็ระยะประชิดด้วยยินเนี่ยไม่สนใจคุณเอาไปตีดันหัวหน้าหน่วยได้แบบ สบายเลยอ่ะนะครับไม่จำเป็นต้องใส่ของแก้ไม่ต้องใส่ ability แก้เลย มียกเลิกการศัตรูนะครับตีตัวละครที่การ์ดอยู่ได้แน่นอน 100% นะครับ เพิ่มความเสียหายใส่โจมตีเพิ่มความเสียหายใส่ศัตรูที่ติดพิษอยู่นะครับยินเนี่ยทำให้อีกฝ่ายติดพิษได้และเมื่ออีกฝ่ายติดพิษยินจะตีแรงขึ้น 20% Ability ที่งินได้นะครับ เพิ่มความเสียหายโจมตีปกติแค่ 20% เท่านั้นนะครับ ที่เป็น 135 เนี่ยคือบวกจากอย่างอื่นมาแล้วนะครับ น่าเสียดายเหมือนกันเนาะ เพราะว่าลิงก์งินเนี่ยบวก 20% ไม่พอ ความเสียหายจากโจมตีปกติที่เขาเอามาให้เนี่ยจาก ability เนี่ยก็ให้แค่ 20 นะครับ น่าเสียดายไปนิดหนึ่งนะครับ อยากได้แบบอาบิรามะที่มันให้ 60% 30% แต่งินเขาให้แค่นี้นะครับ ก็เขาให้มาแค่นี้ก็ใช้แค่นี้นะครับ <laughs> เพิ่มความเสียหาย skill 30% เพิ่มความเสียหายทำให้ตาย 20% นะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับที่เขาให้นะ แต่ผมทำน้ำหอม 15 ผมเอาเลือดเต็มตีแรงนะครับ ก็เมื่อเลือดงินเต็มอยู่เนี่ย จะเพิ่มความเสียหายทั้งหมด 25% นะครับ ไอ้นี้คือไปใส่เสริมมานะครับ เพิ่มฮิตโจมตีปกติบวก1นะครับ เมื่ออีกฝ่ายติดพิษติดไปเลยอีก 2 วิ นอกเหนือจากสู้แบบกิลอะไรก็ได้ที่คุณลงต่อสู้ที่ไม่ใช่ดันกิลคุณจะได้เพิ่มความเสียหายของการโจมตีไกล 10% แต่เมื่อสู้แบบกิลจากเพิ่ม 10% จะเป็นเพิ่ม 30% หลบฉุกเฉินบวก1นะครับ มี super armor คืองินเนี่ยโดนตีไม่ล้มไม่ชะงักนะครับ ยกเว้นเนื้อหาบางส่วนนะครับ เพิ่มคุณสมบัติ 30% ก็คือเพิ่มคุณสมบัติผู้สังหาร 30% เมื่อคุณไม่ได้ลงสู้แบบกิลแต่เมื่อคุณลงสู้แบบกิลจะเพิ่มเป็น 50% สำหรับผู้สังหารหัวหน้าหน่วยนะครับ หมดแล้วสำหรับ ability ของงิน เดี๋ยวเราไปดู gameplay กันนะครับ ว่า gameplay ของงินจะดีขนาดไหนนะครับ ไปดูเกมง่ายๆอย่างน้ำหอมเล็กก่อน แล้วค่อยไปดูเกมยากๆอย่างน้ำหอมใหญ่นะครับ มาหอมเล็ก เดี๋ยวต้องเอาตัวละครจากน้ำหอมเพิ่มไปก่อนเลสะแล้วก็นีนี่ไปแล้วกันส่วนพวกพ้องผมไม่ใช้นะครับไปมาดู gameplay งินกันว่าจะดีขนาดไหน ผมบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ย เป็นตัวละครโจมตีปกติที่ดีมากๆระดับต้นเกมเลยนะแอนิเมชันนะ
たちの目はないで。
ดูนะ อีกฝ่ายอยู่ตรงไหนเห็นไหมตีเร็วตีไกลนะครับ เดี๋ยวดูก่อนอยู่ตรงนั้นนะ อุ้ยมองไม่ถึงว่ะยังไม่ถึงถึงแล้วไม่ได้ไกลแบบสุดจอ แต่ว่ามันไกลและมันก็เร็วด้วยนะครับ เนี่ย เห็นปะ <laughs> โอ้โหแอนิเมชันเหมือนในการ์ตูนด้วยนะเหมือนจอนสู้กับอิจิโกะเลยมาดู skill 1 skill 2แล้วก็ skill 3กันดีกว่า skill 1 skill 2 skill 3ทั้งจอนะครับไม่ต้องสนใจนะครับโฟกัสแค่ตีปกติพอ ตีหลุดโฟกัส เนี่ยดูดิปุ๊บ ปุ๊บ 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 <laughs> แอนิเมชันตีปกติดีมากๆนะครับดีมากๆดูดิถึงปะ ไม่ถึงอ๋อมันไม่ได้โฟกัสให้ผม ถึง คือเมื่อกี้มันไม่ได้โฟกัสให้ผมนะครับ เพราะว่ามันยังไม่เห็นในจอนะครับไหนลองดูดิว่าจะถึงหรือเปล่า ตรงนี้ตรงนี้ ถึงแล้ว คือยังไม่เห็นในจอมันก็ตีถึงแล้วถ้าเกิดมันโฟกัสให้คุณนะเพราะว่ามันอยู่ไกลอ่ะมันโฟกัสไม่ถึงเว้ยแต่ถ้าเกิดมันเนี่ย มันอยู่ไกลอ่ะมันไม่โฟกัสให้คุณแต่มันตีถึงเนี่ยไอตัวเนี้ยถึงนะถ้าเกิดเล็งดีๆอ่ะ เห็นปะมันถึงเว้ยแต่ผมตีไม่โดน มันไม่ได้โฟกัสให้เนี่ยปุ๊บ คือถ้าเกิดมันล็อกโฟกัสให้อ่ะมันล็อกหัวให้อ่ะมันตีโดนเว้ยแต่อันนี้คือที่ผมตีไม่โดนคือ มันไม่ได้ล็อกเนี่ยดูนี่นะ ปุ๊บดูดิห่างกันขนาดนี้ยังโดนเลย เนี่ยดูนะ มองไม่เห็นแล้วนะนี่คือมองไม่เห็นแล้ว อ้าวไม่ถึงว่ะ <laughs> แบบนี้ถึงจะถึง ดูหน่อย ถึงปะ ไม่ถึงอีกนิดนึงยังไม่ถึงอีกนิดนึงยังไม่ถึง ถึงแล้ว แนวสูงเนี่ย มันจะอยู่ไกลกว่าแนวนอนอยู่แล้วนะครับ แต่ก็ส่วน โดยรวมเนี่ยไกลนะครับ นี่ เล่นง่ายเลยงิน ตีเร็วด้วยนะ แล้วก็กว้างด้วยนะครับเห็นไหม เห็นแอนิเมชันการตีเขาปะกว้างนะ ตีเร็วตีไกลตีกว้าง ดีเลยตัวนี้นะครับ เจออุโนฮานะ ดูทำไมตายดีกว่า ทาคุ้น
殺せ、神死にの槍。
ไม่ติดตายว่ะ ตีปุ๊บ ดูดิ แอนิเมชันยังไม่ทันเห็นอีกฝ่ายตายแล้ว
本望です。
เป็นตัวละครตีปกติที่แอนิเมชันดีที่สุดในเกมแล้ว <laughs> เสริมงินนะครับแอนิเมชันนะอันนี้ผมพูดเรื่องของแอนิเมชันนะครับ รูปแบบการตีปกติเขาดีที่สุดในเกมเลยสำหรับอิชิมารุงินนะครับเดี๋ยวมาดูแบบตึงๆกับน้ำหอมใหญ่กันหน่อยนะครับ มา ไม่ใช้ partner let's go ไม่เอ้ยเมื่อกี้งินมัน killer อุโนฮานะเนาะอุโนฮานะเป็นหัวหน้าหน่วยนะครับ ก็เลยตีแบบพวกตายเลย
立ちの目はないで。
นี่ ตีไป นี่ นี่ มองไม่เห็นก็ตีไป เออ <laughs> อุ้ยเฉียดไป มาแนวนี้ผมชอบเลยเนี่ย มุมนี้ผมชอบเลย โอ้โหนึกว่ายิงปืน ไม่โดนไม่โดน <laughs> โอ้ยว่าแล้ว damage ตก 25% กลายเป็นตี3ครั้งถึงจะตายนะครับ คือ เมื่อกี้เลือดเต็มเนี่ยจะได้ damage 25% ด้วยนะครับ เลือดเต็มไหมเต็มละ มันเป็น ability น้ำหอมนะตามที่ผมบอกว่าหินไม่ได้มีให้นะแต่เป็น ability น้ำหอมไม่โฟกัสหรอ ใส่ skill ไปก่อนแล้วให้ฝ่ายล้มก่อนนะครับแล้วค่อยตี โอเค เอา แย่ว่ะ รำคาญมากเลยตัวกิ้งเนี่ยมันกิ้งไกลแล้วมันก็กว้างด้วยนะครับ พอ ability น้ำหอมหายนี่ damage ตกไป 25% ลำบากอยู่เหมือนกันนะครับจาก2ทีต้องเป็น3ที นั่นแหละมันปิดไม่จบพอมันปิดไม่จบมันกิ้งทัน แย่เลย คือ เห็นไหมมันมีโล่เนาะน้ำหอมใหญ่ตามที่ทุกคนรู้นะครับถ้ามันมีโล่เนี่ยเราจะตีมันเข้าเบานะครับแต่นี่เบาแล้วนะ นี่คือเข้าเบาแล้วนะ ขนาดเข้าเบายัง3ทีตายนะครับ เป็นตัวอื่นๆเนี่ย ตีนานเลยอะนะครับตัวละครที่ไม่ได้เก่งเท่าไหร่อะ โอเคเนี่ยเห็นไหมถ้ามันขึ้นไม่มีโล่เนี่ยเราจะตีมันเข้าแรงขึ้นเยอะเลย ผลักไปก่อน โอเค เรียบร้อย เจอบอสนะครับคุโรสกิอิจิโกะ เก็บเลือดก่อนเอาเลือดเต็ม
殺せ、上死にの槍。
เรียบร้อยนะครับติดตายนะครับอิจิโกะถ้าติดตายก็จะเป็นแบบนี้นะทีเดียวสลายเลย
本望ですやろ。
เก่งนะครับร่างนี้งินเป็นร่างที่เก่งมากๆอีกร่างหนึ่งสำหรับสายโจมตีปกตินะครับแล้วก็ ท่าโจมตีดูดีนะ เหมือนการ์ตูนเลยผมชอบตรงที่มันยกมาเหมือนการ์ตูนเลยเวลามันตีแบบจิ้ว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 เลยนะครับแล้วก็ ตีมันมากสำหรับงินนะครับตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่า
立ちの目はないで。
ถ้าแอนิเมชันดูดีมากๆนะครับ
アイゼン隊長を殺せるんは僕だけやのに。
จะเห็นเลยว่าดาบเขาหายเห็นปะ ถ้าโจมตีแอนิเมชันดูดีมากๆเลยลูก art ก็ดูดีนะครับ เสียอย่างหนึ่งไม่ได้เสียด้วยผมมองว่าเขาให้มันน้อยไปนะครับสำหรับลิงก์นะครับอยากได้สัก25ไม่ก็20ก็ได้แหละตามที่เขาให้มาแต่ว่า ability พื้นฐานอ่ะผมอยากให้มันบวกสักแบบ30-40อ่ะเนาะของเอสปาดาพวกอาบิลามะพวก ไอเซนแบบเนี้ยถ้าเกิดเทียบกับตัวละครที่ killer boss นะที่เอามาตีกิลเนี่ยผมจะนับเป็นไอเซนไวท์เดย์นะไอเซนไวท์เดย์อาบิลามะอุนนี้น่าจะบวกเท่างินหรือเปล่าผมไม่มั่นใจแต่อุนมันมีลูกเล่นของเรื่อง 80% อีกนะครับ ถ้าเกิดนับเป็นแบบงินไอเซนไวท์เดย์แล้วก็อาบิลามะอะไรพวกเนี้ยที่โจมตีปกติแรงๆไอ้งินเนี่ยมันบวกน้อยสุดละนะครับมันน่าเสียดายตรงนี้ นะครับเรื่อง ability ที่เขาบวก 20% แต่ แอนิเมชันการตีเนี่ยคือดูดีมากนะครับดูดีมากแต่จริงๆแค่นี้ก็เก่งแล้วนะครับแค่นี้ก็เก่งแล้วผมแค่โลภมากเฉยๆ <laughs> อยากให้มันเก่งกว่านี้นะครับ ประมาณนี้เลยสำหรับงินนะครับการเล่นคือดูดีเลยนะครับตัวนี้เนี่ย จากเก่งมากๆในการ killer หัวหน้าหน่วยนะครับเอาไปตีดันกิวหัวหน้าหน่วยได้สบายเลยนะครับสำหรับการตีหัวหน้าหน่วยระยะไกลตัวนี้เนี่ยโหเก่งมากๆเอาไปเล่นกับไอเซนเนี่ยให้ไอเซนดูด งินตีฟรีโอ้โคตรสบายนะครับสำหรับอิชิมารุงินนะครับตัวนี้เก่งจริงๆเนาะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับฝากไว้ด้วยกดไลค์กดแชร์กดแจ้งเตือนและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็โปรดติดตามกันเนาะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ